หลักการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้อง ถ้าคุณรู้คุณไปเล่นทีมไหนก็ได้ สนุกแน่นอน มาฟังกัน พอดีผมไปเจอ ในช่องหนึ่ง แต่ว่าไม่ไม่ไปโยงถึงเขาแล้วกัน ผมจะอธิบายให้ฟังว่าหลักการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องมันมีนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะครับ หลักการเล่นมันมีอยู่ หลักการเล่นเกมรับ หลักการเล่นเกมรุก หลักการเล่นเมื่อเรา ได้ เสียบอลแล้ว เป็นฝ่ายรุก เมื่อเราเป็นฝ่ายรุกแล้วเสียบอลกลายเป็นฝ่ายรับ แล้วก็ ลูกฟรีคิก นี่ครับมันแตกออกไปอย่างนี้ แล้วก็หลักการเล่นเกมรุก มีอะไรบ้าง หลักการเล่นเกมรับมีอะไรบ้าง transition play คือจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกรุกไปรับเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีมันมีหลักการของมันเป็นพื้นฐานแล้ว แล้วตอนนี้ก็นักกีฬาถ้ารู้ ก็สามารถ ไปเล่น เพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า โค้ชครับผมทีมนี้เล่นแบบนี้ผมจะเล่นยังไง ทีมนั้นเล่นแบบนี้เล่นยังไง หลักการเล่นของทีมที่ดี ที่ถูกต้องมันจะใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดครับ โดยเฉพาะทีมอาชีพ นะครับ โดยเฉพาะทีมอาชีพนะครับ โค้ชเขาจะรู้อยู่แล้ว เขาจะเรียนมาอบรมมาจะใช้วิธีการเล่นเดียวกัน เพราะมันเป็นวิธีการเล่นที่ดีที่สุด ในการเล่นเกมรุก ในการเล่นเกมรับ ในการเล่นเปลี่ยนถ่าย เนี่ยครับจำเป็นต้องรู้ ก็เดี๋ยวอยากทำผมทำลงไปแล้วนะที่จริงอ่ะ แต่จะทำใหม่เพราะว่าเห็นการถ่ายทอด เอ่อวิธีการเล่นเกมรับที่ผิด ไม่มี first defense ไม่มีตัว cover ไม่มีตัว support ไม่มีตัวสร้าง balance คือ shape พังหมด แล้วเอ้ยเราเลยงงว่าอ้าว เราก็เลยงงว่า เอ้า ทำไมมาสอนอย่างนี้อ่ะ ถ้าเด็กเด็กๆฟังแล้วไปทำตามที่นี่ชิบหายกันหมดเลย วงการฟุตบอลไทยพังหมดถ้าอย่างนั้น ดังนั้นผมเลยจะมาอธิบายอีกทีหนึ่ง ก็อยากให้กดคอมเมนต์ถูกใจไว้ให้หน่อยว่าอยากฟังกันไหม เพราะว่าถ้าทำมันจะยาวต้องอีกคลิปหนึ่ง ก็ ช่วยคอมเมนต์ถูกใจหรือว่าแสดงความคิดเห็นให้ผมหน่อย เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เหนื่อยนะ เวลาขยับตัวพวกนี้โดยโดยตามหลักการแล้วต้องให้คนในจอเข้าใจได้ได้ง่าย ๆ ด้วย แปลจากที่เรียนมา ผมไม่ได้มั่วนะ <laughs> ผมไม่ได้มั่วนะ มันคือหลักการเล่นของทีมไทยลีกของเจลีกของเกาหลีของเยอรมันของอังกฤษทุกทีมใช้หลักการพวกนี้ คล้ายๆกันทั้งหมด ถ้าผมพูดไปเสร็จแล้วลองไปเอาไปนั่งดูถ่ายทอดสดบอลเมืองนอกบอลไทยลีก หลักการพวกนี้มันอันเดียวกันหมดครับ ที่เหลือคือปลีกย่อยของโค้ชจะไปทำอะไรก็แล้วแต่โค้ชแต่หลักการหลักๆคือพวกนี้ อยากดูคอมเมนต์ให้หน่อยว่าอยากดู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 